สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมว จะทำเมนูนี้มาฝากนะคะ แกงป่าเนื้อค่ะ วันนี้เรากินเนื้อเนาะ เราซื้อเนื้อหั่นชิ้นมาแล้วนะคะ เรามาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นเรียบร้อย เราใช้หนึ่งถ้วยเนาะ เราใช้ มะเขือเปราะนะคะ หั่นแล้วล้างแช่น้ำเกลือเนาะ แล้วก็มีมะเขือพวงด้วยค่ะ พริกแดงหั่นเนาะ ขอใส่กระชายด้วย เพราะเรามี เราปลูกเองด้วยเนาะ แล้วมีกะเพรานี้เก็บเองเลยจากบ้านกับใบ ยี่หร่านะคะ แกงเนื้อใส่ใบยี่หร่าก็จะเผ็ดร้อน เราใช้เครื่องแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดแบบหยาบหรือละเอียดก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลานะคะ น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะผัดพริกแกงเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ น้ำมันนิดนึง ผัดพริกแกงให้เขาหอมนะคะ ใส่เครื่องแกงเลย พริกแกงนี้เราชิมแล้ว เผ็ด เค็ม เค็มดี ใส่มาเลยเนาะ ถุงหนึ่งเขาจะทำมาพอดีชามหนึ่ง เป็นแกงป่าเนาะ จะไม่ได้ใส่กะทิหรือใส่นม เนี่ยถุงหนึ่งเขาจะพอดี เพราะเราไม่ได้ตำเองเนาะ ซื้อร้านเดี๋ยวนี้เขาจะทำพอดี อืม หอมค่ะ ดมแหละ หอมมากเลย พริกแกง ใช้ผัดหยาบ เราก็ผัดให้เครื่องแกงหอมเนาะ ไฟอ่อนๆ พอเครื่องแกงเราเริ่ม อืม หอมนะคะ หอมมากเลย เราก็ใส่เนื้อเลยค่ะ พอเครื่องแกงเราเริ่มหอม หอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นเนาะ ได้เลย เราผัดเนื้อก่อนเลยค่ะ ให้สุกก่อน ให้แบบเครื่องแกงเข้าไปในเนื้อเลยเนาะ กลิ่นหอมมากเลย เมื่อวานไปซื้อเนื้อตลาดนัด วันจันทร์เนาะ ร้านเนื้อเขามีร้านเดียวขายดีมาก เกือบไม่ทัน เหลือลิ้นกับ ที่เขาติดมันหนังๆเหนียวๆนี่เราเนื้อล้วนเนาะ อ่านี้พอเราเนื้อเริ่มสุกเนาะ สักห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มนิ่มๆแล้วเนื้อเรา นิ่มนิดๆเครื่องแกงเข้าไปแล้ว เราก็ใส่น้ำเปล่าเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปเลย ท่วมเลยให้ท่วมเนื้อเลยนะคะ นี่เราจะได้สักสองชาม เราทำรอบเดียวเรากินได้ทั้งวันเลย กินทีเดียวทำทีเดียว มะเขือก็ไม่แพงนะถุงละสิบบาทเอง เยอะแยะผักบ้านเรา ปลูกไปแล้วแต่ลูกเพิ่งออกนิดเดียวกับมะเขือพวงเนาะ กับมะเขือเปราะ ทีนี้เราใส่ได้เลยค่ะ ผงปรุงรสเราเริ่มปรุงได้เลยเนาะเพราะว่า เนื้อนั่นมากมันจะแข็ง ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะเพราะว่าเราชิมแล้วเครื่องแกงเขาเค็ม ปรุงรสนิดนึง น้ำตาลทรายต้องตัดนะคะน้ำตาลทราย ถ้าไม่ตัดหวานมันจะไม่อร่อยมันต้องเอาเค็มๆหวานๆเผ็ดด้วย ซอสปรุงรสหน่อยนะคะหน่อยเดียวเพราะเครื่องแกงเค็มเอาให้แค่หอม แต่เราใส่น้ำไปอาจจะไม่เค็มมากเดี๋ยวค่อยชิม อันนี้เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ เพราะมันจะหอมนะเราใส่น้ำปลา เดี๋ยวเราไม่เค็มเราก็ปรุงไปได้ ตอนใส่ผัก เดี๋ยวรอน้ำเขาเดือดเลยเนาะเราจะใส่มะเขือทีเดียว แดงดีไหมคะ จะออกแตกมันเนาะ เพราะว่าเขาจะใส่กะปิอยู่แล้วนะเครื่องแกง รสดี ชิมกันเลย อืม ไม่เค็มค่ะ เพราะว่าเราเติมน้ำไป ใส่ผงปรุงรสได้เลยเยอะๆตามที่เราชอบ ปลาน้ำตาลได้อีก เพราะเรากลัวเค็มเครื่องแกง เพราะบางร้านเขาใส่เค็มมากเค็มแบบกลัวบวไวเนาะ น้ำก็จะเดือดแล้วนะคะ เนื้อก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะนี่เด้งๆ เราก็ใส่มะเขือเปราะได้เลยค่ะพอน้ำเดือด ที่เราหั่นชิ้นไว้แล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้เขาสุกอีก มะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะใส่ได้เลย เยอะมากกินมะเขือ กัน มะเขือเปราะแพ็คหนึ่งก็นี่พอดี มะเขือพวง ลูกกำลังอ่อนเลยมะเขือพวง แล้วเราก็รอให้เขา สุกเนาะ ถ้าใครชอบมะเขือเละๆก็เนาะ ให้เขาเดือดแต่ถ้าใครชอบกรอบๆก็แป๊บเดียวนะ นี่เราล้างหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนิดนึงไม่ให้เขาดำยางมัน เราชิมเลยค่ะ อืมอร่อยเลยค่ะ เค็มๆหวานๆเผ็ด อืม ใช่ใช่เลย ใช่เลยแต่ขอน้ำปลานิดนึง <laughs> ไม่ไม่ชอบกินแล้วไปปรุงเนาะไปใส่น้ำปลาทีหลังมันไม่เข้าอ่ะไม่เข้ากับข้าวชอบให้มันเค็มไปเลย เราไม่ต้องไปเสริมน้ำพริกน้ำปลา เรากินเองเนาะถ้าเราทำขายเราต้องพอดีพอดี บางคนเขาไม่กินเค็มเนาะอาจจะ เป็นบางคนอาจจะป่วยเป็นโรคไตเนาะ เราจะต้องถ้าทำขายเราทำกลางๆ ให้เขาไปปรุงพริกน้ำปลาเอง อืมอร่อย เดี๋ยวรอเขาเดือดพล่านเลยนะคะ ปิดฝาให้เขาเดือดพล่านเลยเนาะ เราก็จะได้ไฟผัก ทีเดียว ค่ะพอน้ำเราเดือดพล่านเนาะ มะเขือเราก็จะสุกแล้ว เราก็ใส่ กระชายได้เลยค่ะ กระชายที่เราหั่นไว้แล้ว กับพริกนะคะ ให้เขาออกหอม เราก็สุกแล้วค่ะ ได้เวลา ใบยี่หร่าค่ะ นี่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าบอกจะแตกไม่ทันแล้วพี่ พี่ทำกินทั้งวันทั้งวันเลย ฉีกเลยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนแกงเนื้อนะ เราใช้ชิ้นเราไม่สับ ใส่เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลย แล้วก็ใส่ใบ กะเพรานะคะ ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะ แต่เราใส่ใบยี่หร่า เสร็จแล้วค่ะ แกงเนื้อมะเขือเปราะเราเนาะ แกงป่าเนื้อมะเขือ น่าทานไหมคะ ดูหน้าตา ใบยี่หร่าด้วยเนาะ เผ็ดร้อนเรา ดูเลยค่ะ อึ๊บ อืม น่าทานไหมคะ ลองทำทานดูนะคะ ใครที่ชอบเนื้อเนาะ ถ้าเนื้อติดมันบางคนก็ชอบติดเอ็นนะ แต่มันจะเคี้ยวเงือบเงือบ <laughs> เคี้ยวเอื้องไปนิดนึง โอเคค่ะ ลมหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยี่สิบแปดนี้พายุเข้าอีกโลกนะคะ ทั่วประเทศ ลืมชื่อ ดูน้ำดูท่ากันเนาะ ป้ายทะเบียนยังมาเอากันไม่หมดเลยแปดป้ายนะ อันนี้ก็โทรไปที่ศูนย์วิทยุ ที่ว่าเป็นมูลนิธิเนาะให้เขาช่วยประกาศ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่องเมนูแมวน้อยๆนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเมนูแมวน้อยๆ ช่องใหม่นะคะ เดี๋ยวขอไปทานข้าวให้อร่อยก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ลองชิมสิ อืม แซ่บถึงซวงแซ่บ <laughs> อร่อยเลยค่ะคลุกข้าวโอ้ยไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ